สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่คลิปหวยรัฐบาลนะคะ ดูปากหมอแก้วหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ การการให้แนวทางเนี่ยเป็นแนวทางกว้างๆของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ การจะถูกหวยนั้นหรือไม่ถูกก็คืออยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน เพราะบางคนแก้วให้แนวทางไว้ไปจับแล้วถูกก็เยอะก็มี แต่ถ้าถูกแล้วอย่าลืมแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากการถูกหวยเนี่ยไปทำบุญต่อเป็นการเสริมดวงเปิดดวงชะตาให้เราเฮงให้เราปังให้เรารวยกันอีกนะคะ แล้วการให้แนวทางตรงนี้นะคะ ก็เป็นแนวทางกว้างๆย้ำนะ เอาไปซื้อของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม แต่ถ้าจะเอาเลขฟันเลขเดียวเอาไว้วิ่งไว้ลูด แก้วจะบอกก่อนหวยออกหนึ่งวัน ก็คือวันอังคารที่ สิบห้า แต่ขอบอกเฉพาะคนในกลุ่ม เพราะคราวที่แล้วให้แปดก็ออก วันนี้เราจะรู้ว่าเลขอะไรเราไปดูใกล้ๆนะคะ แก้วไม่ขอบอกล่วงหน้า บอกล่วงหน้าแม่งเคลื่อนทุกที อย่าว่าแก้วใจร้ายนะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันค่ะว่างวดวันทัน งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมต้องซื้อเลขอะไรบ้างนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลข ลูก ในกรณีถ้าคุณมีลูก คุณมีลูกหลายคน คุณซื้อเลขลูกคนเล็ก แต่บังเอิญถ้าคุณยังเป็นลูกมีลูกแค่คนเดียวก็ซื้อเลขลูกของลูกคนเดียว เลขที่เกี่ยวกับเขาอย่างเช่นน้ำหนักแรกคลอดนะคะ อายุเขาปัจจุบันเท่าไหร่ หรือเลขที่เขาชอบหรือให้เขาเลือกก็ได้ อย่างแก้วแก้วชอบให้ลูกชายเลือกเลขแล้วมักจะถูก อย่างเงี้ยเพราะลูกแก้วต้องดูนะไพ่ แต่วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับลูกคนเล็ก แต่ถ้ามีลูกคนเดียวก็ง่าย แล้วถ้าในกรณีที่คุณไม่มีลูก คุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดล่ะ คนวันอาทิตย์ทำยังไง ง่ายมากค่ะ ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านหลังที่คุณอยู่อาศัย หลังที่คุณนอนอยู่ทุกวันนะคะ แล้วถ้าในบ้านหลังนั้นดันมีคุณอยู่คนเดียวก็ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเอง ย้ำแล้วนะ ถ้ามีลูกซื้อเลขลูก ถ้าไม่มีลูก ซื้อเลขคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น อายุน้อยที่สุด ถ้าในบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่คนเดียว คือเลขที่เกี่ยวกับตัวคุณเองนะคะ สำหรับวันอาทิตย์ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ อย่าหงุดหงิด อย่าอารมณ์เสีย งวดนี้นะคะ ห้ามหงุดหงิดอารมณ์เสีย เพราะหงุดหงิดอารมณ์เสียมักเลขจะเคลื่อน เลขจะไม่ตรง แล้วเลขที่คุณควรจะซื้อ แก้วแนะนำว่าเป็นเลขเกี่ยวกับแฟน หรือเกี่ยวกับคนรัก ถ้าในกรณีมีแฟนหรือมีคนรักหลายคน คุณเลือกคนที่คุณรู้สึกรักที่สุด เลขเกี่ยวกับเขาเลยค่ะ ถามเขาก็ได้ว่าเขาชอบเลขอะไรนะคะ มันจะเป็นเลขที่เฮงสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดแล้วก็ไม่ยากค่ะ เลขที่คนที่คุณรู้สึกรักที่สุดก็ได้ ใครก็ได้จะเป็นคุณแม่ลูกเพื่อน พี่น้องได้หมด ถ้าวันนี้คุณรู้สึกคุณรักเขาที่สุดขาดเขาไม่ได้ ซื้อเลขเกี่ยวกับเขาค่ะ คนที่เกิด ในวันอังคารให้ซื้อเลขรหัสกดเงินในธนาคาร อย่างเช่น รหัสแอปพลิเคชัน รหัส เอ ที เอ็ม เอาบัญชีที่ใช้บ่อยที่สุด เงินเข้าออกบ่อยที่สุด ไม่ใช่บัญชีเงินเก็บนะ เอาบัญชีที่มีเงินเข้าออกบ่อยที่สุดนะคะ คนวันอังคาร รหัสกด เอ ที เอ็ม รหัสกดเข้าแอปพลิเคชันนะจ๊ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำมาหากินเลขเกี่ยวกับการงานเลขเกี่ยวกับการทำมาหากินเลขเกี่ยวกับการงานจะเป็นเลขนำโชคนำชัยนำความเฮงมาให้คนที่เกิดเอ้ยมา ให้คนที่เกิดวันพุธประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีขึ้นทศกัณฐ์ออกรบคือความร้อนรุ่มความเอาแต่ใจความกังวลใจความทุกข์แก้วขอแนะนำว่าคนวันเกิดวันพฤหัสบดีมียอดหนี้เท่าไหร่ลองคำนวณหมดเลยนะหนี้บ้านหนี้รถหนี้อะไรไม่รู้ทั้งอย่างที่คุณต้องเป็นภาระหนี้เอายอดหนี้มาบวกรวมกันแล้วซื้อสองตัวหน้าสมมุติมันมีหนี้อยู่สามล้านสี่แสน หกล้านสี่แสนสมมุตินะตัดสองตัวหน้าเล่น อะไรร้ายๆจะกลายเป็นดีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ได้เทพจันทร์ความอ่อนหวานอ่อนโยนโรแมนติกกำลังมีความรักหรือมีความรู้สึกดีๆกับใครซื้อเลขเกี่ยวกับความรู้สึกดีๆที่เรามีให้เขาไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้หมดขอให้คุณมีความรู้สึกบวกกับเขาอย่าลบกับเขาเลขที่คุณรู้สึกสนิทใจที่สุดที่จะซื้อเลขเกี่ยวเขาเขาจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะคนวันศุกร์แต่ถ้าไม่มีก็เลขที่คุณรู้สึกว่าฉันน่าสนิทกับคนนี้ที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าจะสนิทแบบไหนก็ตามซื้อเลขเกี่ยวกับเขาเลยค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะได้ไพ่เทพธิดาแมงป่องจงมั่นใจในตัวเองคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเลขที่คุณเล็งเอาไว้นั่นแหละใช่แล้วค่ะ นะเลขเกี่ยวกับตัวเองนะจ๊ะคนวันเสาร์โอเคจบไปแล้วสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะแล้วเจอกันใหม่งวดถัดไปบ๊ายบาย